อืม
เอาแม่งดิเต้เอาแม่งดิเฮียเดี๋ยวกูเอง
เฮ้ยชี้ไม่โดน
เฮ้ยไม่ได้
เอ้ยโดน
ไปลง
ต้า
โดน
ไปลงไปลง
กดค้างดิกดค้างดินี่
เอ้
เออ
ย
กูเองยัดแม่เฮียแล้วกูโดนโอ้ย
เอ้ย เอ้ยตาตากูตากูเออ
เอ้ย
เออเออ
เอ้ย เออ
กูอะไรขึ้นมาดิยัดแม่กูห้าวแล้วมา
เอาไปเอาไป ไปยิงหัวไปยิงหัว
เอ้ยลูกบอล
กูเองไปกูเองอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยต้องมึงตีเพื่อนกูไอ้สัตว์คิดไม่ห้าวห้าวหีแล้ว
ไปเปล่า
เออ
ก็
เฮียกูเลือดไหลไม่หยุดเลยว่ะไปทำไงดีวะ
กูก็ไม่แตกต่างกับมึงนะหน้ากูมืดเลยเนี่ยหน้ากูดำปัดเลยเนี่ย
โอ้ยผีมาเต็มเลย
กูซ้ำมาเลยไปให้กูซ้ำมาเลยปะ
เกม อยาอยาอยา กูจะกลายเป็นซอมบี้วันเนี้ย
ไอ้ไว้มันจะเป็นซอมบี้ปะถ้าเกิดมันมีอะไรขึ้นขึ้นตามึงอะกูจะยิงมึงเลยนะเพื่อนโอเคปะ
ทำไงดีเต้เราสองคนน่าจะไม่รอดแล้วอ่ะเพื่อน
เราสู้จนตัวตายไปเพื่อเราเพื่อเราต้องรอดไหม จำไว้ไป
เดี๋ยวกูเอง
สู้จนตัว
เพื่อน
เต้เราต้องมี
ตาย
เราไปเอาของมาให้แล้วเว้ย
step เราต้องมี step เต้เราต้องมี step
อืมโดนกูไขไปดิโดนกูไขไปดิ
กูว่ากูแล้วกูหน้ามืดเพราะอะไรกูโดนไอ้เหี้ยเต้ตีนไอ้เต้ตัวแดงไอ้สัตว์
โดนกูไขไปดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไปไปกูไม่ไหวแล้ววะไม่ไหวแล้ววะไปอุ้ย
ไอ้เต้เต้ เต้กูต้องตลอดเฮ้ยเต้มาเดี๋ยวกูจัดการให้มาเพื่อนเอ้ยเราต้องสู้ตัวตายดิเรา
โอเคไปโอเคไปไปเพื่อน ไปสู้
เฮีย
ต้องสู้ตัวตายดิ
ตายไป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 
กูตีแม่งไปดิเหี้ยเอ้ยมาแล้วพี่ฝั่งนี้มาพี่ฝั่งนี้มาเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวมึงรอดูกู
ตี พี่ไปตีพี่
ไอ้เพื่อนเอายามาแล้วไปเพื่อนเอายามาแล้ว
เอ้ย เรียบร้อยพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไปไปจะมากัดกูไป
ให้มึงเป็นผีแล้วไอ้ไบ
เต้เติมเลือดแล้วว่าเต้เริ่มมีห้าเอ็ดแล้วว่า
เออกูเติมเลือดแล้ววะ
โอ้ยเหี้ยเพื่อน
โอ้แล้วตี
ชิบ
มันเอายา
เกม
หายละ
มาให้อ่ะ
กูขวา
ชิบหายละเอ้ยมันกดอะไรยิงตัวเองวะเออติดเชื้อวะ
ไอ้ตาหลักเต้เดี๋ยวกูส่งคอให้เต้
เอ้ยเพื่อนเพื่อนนายมีปืนมายิงหัวเราเลยเราไม่ไม่รอดแล้ววะ
นี่มา มาเต้เดี๋ยวกูส่งคอให้
ไอ้เหี้ยพี่เป็นประตูหาแม่มึงอ่ะ
ยู
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน
ยู
สัตว์ที่หัวกูเลยเพื่อน กูไม่รอดแล้ววะ
เยี่ยมันตายยากจังวะ
เออไม่ใช่เพื่อนเรามันน่าสู้อย่าเต้มันเพื่อนเราแม่งโคตรบู๊อ่ะมึงเป็นเพื่อนเราดิ
เกมไม่
โอ้ยเพื่อนเราโดนตบโอ้ยเพื่อนตายแล้วอ่ะ
เกมไม่ เกมไม่โคตรจะมืดเลยสัส
แต่ เออเราจะไม่ค่อยได้ใช้ช่วงเนี้ย
เนี่ยเราเกิดเอ้ยเราเกิดแล้วไว้เราเกิดแล้ว
สักพัก เฮ้ยกูเกิดแล้วกูเกิดแล้วไอ้เต้มาดิหาของดิใครแม่งตอกไม้เหี้ยหนามเนี่ยเอาออกดีสัตว์
กูกูเริ่ม
พี่ไปซื้อ
เฮ้ยใครมีศูนย์เก้าววศูนย์เก้าววอ่ะ
มีกูเพิ่งเกิดกูเพิ่งเกิด
ก็ ทราบทราบมาแล้วเฮ้ยพี่เด้
เร็วเราผีวิ่งผีวิ่งผีวิ่งเออสวยคม
ไอ้ทิมไม่กลัวมึงแล้วรอบเนี้
มาลงไปลงไปลงไปลง
มันจะเก็บขวานยังไงวะ
ยไม่ติดเต้เอามาดินี่อะไร
อืมโดนกูดิโดนกูดิโดนกูดิ
มาดิมึงเข้ามาไอ้สัตว์
เฮ้ยมันคานไหมมันคาน
กูจะไหนวะมืดแต่ว่าต้าส่งไปฉายดิ
มันคาน มันคานมาไหม
โอ้ยการ ไอพีทไม่เล่นโคตรตุ๊ดเลยเฮียจะไม่เบ็ดเราเบ็ดเดี๋ยวกูเอง
เหี้ย
อืมอืม
เราดูกู
ไปหลังเข้าหลัง
เออเดินไปเรื่อยใช่ไหม
อู้ แม่กูตีคมขึ้นแล้วว่ะตั้งแต่กูตายมากูตีคม
เดี๋ยวไหนตัวไหนไม่กล่องต้าตัวไหนไม่กล่อง
เนี่ยตรงตรงนี้มันมีถังมันมันมันมีอะไรให้เราเก็บอ่ะ
อ๋อเอาไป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 มันเป็นของมันเป็นที่เอาของเอาเว้ยเอาพวกปืนอ่ะ
เอาแล้วเก็บไงอะ
ตัวตัวอีเนี่ย
เนี่ยพี่พี
เราต้องเอาไปวางไหนอะ
อ๋อพอมันเข้า
ทมึงมี
มันเข้าไปปุ๊บแล้วมันนี่เลยปะวะมันวาร์ปเลยปะวะเออเนี่ยมันหายไปเลย
ไอ้กล่องมันหายไปแล้วเนี่ย
เออมันหายไปเลยโอเคโคบาโวเราอยู่ตรงนี้ลงของมาลงของเดี๋ยวนี้ลงมาเลย
เอาของเร็ว
ของเร็ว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 
ลงมาเลย
ลงมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยโอ้โหเยี่ยมเลย
กูเอพีห้าเอายามายามาเก็บไงไว้เชี่ยมึงมีขวานปะ
ย่า เฮ้ย
ผ่านไปเอ้ยซอมบี้วิ่ง
ตัวอะไรตัวอะไรอะ
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะไอ้ยี่แม่โครงกระดูกเฮ้ยปัญหาหยิบไม่มาแล้ว อ้าวเฮียอะไรไอ้สัตว์แม่งหายหลังไปดิเฮ้ยหลังมาหลังมากูเองเฮียอะไรเด็กน้อย
เอ อโดนเพื่อนกูดิ เออ อืม
ถ่ายกันคนละนัดเต้ถ่ายกันคนละนัดต่อต่อ
ขอคนเอ้ยไปไปไป
เฮ้ยไอ้เต้ ไอ้เต้ตายแล้วเต้ติดผ้าเลยต้า
เฮ้ยเฮ้ยขอตีพวกมึงเลยเฮ้ยไปเฮ้ยตาโดนกูแดกไปดิตาโดนกูแดกไปดิอ๋อ
มาแล้ว เฮ้ยกดอ่ะเฮ้ยนี่กระสุนอะไรนะ
เพื่อนเราจะตาย
ถ้ามึงเก็บลูกกระสุนไว้ไหนก็ได้มันจะยิงเฮี้ยหนาวะ
แล้วมันจะเก็บไว้ใช้ทำเหี้ยอะไรมายิงผีมันเก็บไปทำอะไร
เล่นไงล่ะ
ไอ้ใบหลังใบหลังใบ
เฮียอะไร
ควายเลย
เฮ้ยกูถาม
อ่ะห้าว
ไอ้เหี้ย
จริงนะใครมีกระสุน เอ็มสี่บ้างเนี่ยแม็กเอ็มสี่เนี่ย
ห้าวไอ้เต้มึงยิงโดนดิดิ
นี่ตาตรงนู้นมีอีกไม่ใช่หรอ
อุ้ย ไอ้เหี้ยกูปิวเลยไอ้เต้ไอ้ต้าเหลือเก้าสิบไอ้
เอา
เฮ้ยยิงยิงถังนี้
เหี้ยต้า เต้คมนี้ยิงแม่เต้คม ดูเพื่อนกูโคตรคมอ่ะไอ้เหี้ยเต้ไม่ได้ธนูไว้นะ
กูโคตรคมมาใบเพื่อน
ยิแม่เตคม
แต่ไม่เก็บลูกด้วยได้ไงโคตรคุ้มมาธนูคุ้มสุดแล้วกูว่า
อุ้ยคม
อุ้ยอุ้ยกระสุนนี้เต็มมาข้างนอกเลยเหี้ย
มึงคนนูไปไหนหรอวะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กู
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มีกูมีกูมี
โอ้
เต้โดนตบ
กูมีกูมี
ชิ
สวยสวย
ไอ้เต้โดนตบ กูกับเต้นี่ตายโคตรบ่อยเลยสัตว์
ชิบหายแล้วติดเชื้อแล้ววะ
เฮ้ยเต้ตายแล้วเหรอ
ไอพี่กูติดเชื้อแล้ววะกูไม่รอดแล้ววะ
กูเกิดเดี๋ยวกูธนูไว้เล่นหนึ่ง
ยังผมไม่รอดแล้ววะ
ลาก่อน
ติดเชื้อวะยิงหน่อยดิ
ลา ลาก่อนเต้อยู่เฉย
เออ
เฮ้ย
ๆเออ
ไอ้เต้กูไปหวั่นเลยนะสายมู สายมูไม่คุยเสียเวลา
ฮะ
ใช้คาอยู่แต่กระสุน
กระสุนอะไรกระสุนอะไร
ไปกูไปกูไปกู มาดิ
เออมาดิเดี๋ยวกูเอง
มาดิ
มันเป็นกระสุนสีฟ้าจุดสาม
เต้หลบเต้หลบเดี๋ยวกูเอง
มาดิ
สี่แปดจุดสามสี่แปด
เฮ้ย
อือ
เฮ้ย
เดี๋ยวคอมไป
ไอ้เต้กูเองกู
ไอ้ที่เลือด
แบ่งกูปะล่ะ
เองกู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 เอง
เฮ้ยกูเลือดไหลอะไอ้เหี้ยใครมี bandage ปะ
อือ
เอ
ไม่มีมีแต่ยา
อยังไปคมมาก
แม่ยึดแม่หัวล้าวข้างล่างข้างล่าง
อยู่ไหนกันอ่ะ
ไปกูลอกลอกมาตรงไฟไปกูลอกมาตรงไฟ
มี อือหือ อือหือ
คมมากไว้ รอธนูหมดอะไปเก็บธนูด้วยไป
เฮียเลยเฮ้ย
ไปไปหลังมึงไป
เฮ้ยมึงยิงมาดิเฮียมันไม่ตายปล่อยกูหนีเลยเต้กูโดน
ไอ้ยังกูติดเชื้ออีกแล้ววะ
เฮ้ยยายาเต้ยาไม่ใช่ยา
โอ้ย กระสุนกระสุนต้า
เฮ้ยยากูมียากูมียาเต้กูมียา
ไอ้เหี้ยพวกมึงกูบูกูบูด้วย
ไหนไหน
เฮ้ยนี่
กูบูด้วย
ไหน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 
ไงยายายา
กูซัดพาราซัดพาราละซัดพาราละ
ควักดิไอ้เต้แดกแล้วไอ้เต้แดกแล้วหายแล้วหายแล้ว
ซัดพาราละ
หายแล้ว
อืมหุย
กูแล้วขึ้นไปเติมเลือดขึ้นไปเติมเลือดเต้ขึ้นไปเติมเลือดขึ้นไปเติมเลือดขึ้นไปเติมเลือดครับขึ้นไปเติมเลือดครับ
สดใสละกูสดใสละ ตากูกลับมาเป็นเดิมละกูเป็นเหมือนเดิมละกูเป็นเหมือนเดิมแล้วพร้อมพร้อมบวกแล้วพร้อมบวกแล้วไป
เลือดอยู่นี่ครับเลือดอยู่นี่ครับเต้เลือดอยู่นี่ครับอุ้ยเต้ข้างบนแม่งมีให้เราฆ่าเต็มเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยพวกมึงมันบูแหลกเลยวะ
เฮ้ยสวยไว้สวยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง อือห
เอือ
อ อือหือ
เออ
อือหือยึดแม่คนนัว
อย่าไปคมมากอย่าไปคมมาก
อือหือเก็บลูกเก็บลูกเก็บลูก
อย่าไปคมมาก
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองอือหือ กูโซโล่อยู่คนเดียวข้างล่างดิกูโคตรคมเลยเต้มึงดูกูดิ
ไอ้เหี้ยไว้โคตรเอาเลยวะ
ยึดแม่ธนูนี่แม่งของจริงอุ้ย พลาดพลาดพลาด นิ่งๆที่มึงอ่ะไอ้สัตว์
เออ
อือ
กูได้วุฒิระยะประชิดแล้วไอ้สัส
อือ
เก็บ
ไหนไหนู
อือด ตาดูตาดูดิ
เฮ้ยกูช่วย
ไปไปไปจับตีนไปไปจับตีนมึงไปตีนตีน
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ตีนตีน
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
ได้ได้ได้ยินผมยังครับ
เฮ้ยช่วยกูด้วยกูโดนกูโดนล็อกกู
ได้ยินได้ยินได้ยินครับได้ยินครับได้ยิน
ไอ้ไม่ตายเต้
ไอ้มันกัด มันกัดตีนกูดูไอ้เหี้ยโรนนี่ อุ้ยผีเต็มเลยบนบ้านอ่ะมึงช่วยกูหน่อยเอาธนูไหมกูดิ
ไปคุยกับเพื่อนดิไปคุยกับเพื่อนดิ
เฮ้ยกูไม่มีปี
เยี่ยไหมวิ่งไปแล้ว
ไอพี่พี่ถอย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 
ใช่ไหมวิ่งไปแล้ว
เฮ้ยช่วยกูหน่อยเหี้ยผีเต็มเลยทั้งบ้านทั้งบนบ้านอ่ะอุ้ยมันแหลกกูอีกแล้ว เฮ้ยผีเต็มเลยบนบ้านอ่ะ เฮ้ยกูจะตายแล้ววันเลือกกูเป็นสีอะไรวะ
เฮ้ย
โอ้เฮ้ย
เฮ้ย เชี่ยเราชนะแล้วว่ะเยี่ยชนะแล้วว่ะแล้วว่ะ เกมเหี้ยเลย
กูนัวเองเดี๋ยวกูนัวเองพีทเอาดิ
ฮัลโหลได้ยินหรือเปล่า
เฮ้ย
กูเลยเอ้ยสัตว์
ได้ได้ยินครับได้ยินครับได้ยินครับ
ไอ้แค่นั้นก็เดินกูจะแม่หวดยับ
เอ่อเวเวลาตีให้ให้ตีแล้วก็ผลักครับมันมันเป็น combo
อ๋อคอมโบคอมโบคอมโบ เอาดิบ้า
เวลาตีมันจะมันจะได้ไม่โดนกัดหรือว่าโดนตีสวนกลับมา
คอมโบพ่อมึงไงกูตายไปสามรอบแล้วไอ้เหี้ย
ได้ครับได้ครับผม
โหฟันทีเดียวหน้าหงายเลยอะ
ผมก็ผมก็ใช้คอมโบนี่ผมเกิดไปสี่รอบนะตามเมื่อกี้เมื่อกี้
ผมก็ใช้ผมเกิดไปสี่รอบไปสี่รอบ
ตรงไหนไม่รู้เนี่ยไม่รู้ทางออกกัน
ไม่รู้ทางออกทางออก
เฮ้ยไอ้เต้ทิ้งกูไอ้เต้ทิ้งกูแล้ว
เรื่องของมึงมึงนี่ควาย
โอ้พวกมึงเก็บมึงเก็บไอ้ยี่พีเก็บปืนเลย
โอ้ยพี่เก็บปืนเลย
ไอ้เหี้ยตัวใครตัวมันเลยใช่
เฮ้ยมือดิมือดิ
พ่อ ไอ้เหี้ยเกมนี้ไม่มีแข่งปะวะปะวะไอ้เต้มาอะไรไอ้เต้เลือกกูเป็น
ไอ้เกมนี้ไม่มีแข่ง
มันสามารถคลิกซ้ายค้างได้นะครับเป็นอาวุธ
สีอะไรวะ
melee ชาร์จตี
รู้รู้ไม่ต้องสอนไม่ต้องสอนไม่ต้องสอน
สายขาอ๋อ
โอเคครับผมโอเคครับ
ตีไปดิเอาเรียบร้อย
เฮ้ย โอ้กูโดนกัดอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยเลือดไหลป่ะ
กูตีเหี้ยอะไรเนี่ย
ถ้าเลือดไหลกูมีกูมีผ้าให้
ไม่ไหลยังไม่ไหลยังไม่ไหลกูรู้ตัวกูได้ไหลปะล่ะ มาดิเหี้ยกูเดินลุยอย่างเดียวกูไม่สนหีสนไตแล้วนะมาดิตัดมาเฮ้ยผีเด็กไอ้เหี้ยผีคุณยาย คุณยายเดี๋ยวกูชอบเลยตบยายตบคนแก่ดิ เอาดิเหี้ยคุยเลยสัตว์
เหี้ยไปสัส
มีใครมียามียาผมขอยาเดี๋ยวได้ไหมได้ไหมครับ
มีใครมียาบ้างครับ
ปีแต่กูไม่ให้กูไม่ให้เหี้ยเลยยาอะไรยาอะไรยาอะไร
ยาอะไร
เอายายา
กระสุนเป็นสีทองพี่กระสุนเป็นสีทอง
ยาอะไรยาอะไรยาอะไร
ยาเหี้ยได้สัตว์แม่กูไปตายก็ได้เหี้ยไปแล้วกูไปตายแล้วสัตว์ตายแล้วสัตว์
ยา ได้แม่แม่ตายก็ได้เหี้ยกูไปแล้ว
เฮ้ยใครตีกูไว้เหี้ยกูตายเลยยัดแม่
กระโดดข้ามบันไดไหม
ไม่เจอ
มาดิ
เอายามาดิเหี้ยให้กูพันแผลก็เลือดกู
คือคือคือฟังผมนะก่อนนะ
ไม่ติดเชื้อยังไม่ติดเชื้อยังติด
ไหล
ตรงห้องรถกระบะเหลือง
เชื้อยังไอ้ไม่ได้
ยายากูติดเชื้อแต่ว่ากูมียากูมียาใครตี
ตะเกียมันมีทางเข้าอะแล้วตรงทางเข้ามันจะมี
เอ้ยสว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 ย
กูตบไปตัดกันแม่
ไม่ไม่ผมผม
เฮ้ยไม่โดนไอ้เหี้ย
มามา ตามหาของตามหาของ
แล้วข้างบนมีปืนพกอยู่
อื
ไม่เอากูไม่ใช้ปืนพก
เฮ้ย
ม
เอาไบเกมกูเด้ง
อื ม ไอพีชลุยเลยเฮ้ยเอาของเอาของพีชดิไบไบของพีชเต็มเลยไบไบไบกลับมาไบกลับมาไบเดินกลับมาไบเดินกลับมา
โอ้ยกระสุนเต็มเลยเหี้ย
เหี้ยคนเดียวสัตว์เชื้อออกไปกูติดเชื้อไอ้ต้ากูเลือดไหลวะมึงยิงกูเลยได้ปะกูไม่ไหวแล้ววะ
เอาเมาส์คลิก อ่ะปิดเมนูแล้วก็กดคลิกซ้าย
กูกูตายแล้วเพื่อน โอ้โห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 
โคตรควายเลยเฮ้ยต้าไม่ตื่น
อ่า
ไอ้ต้ามันตื่นมากัดกูปะเนี่ยเฮ้ยไปไม่ได้เฮ้ย
ใช่นี่ไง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 
มาไล่สัตว์เว้ยอะไรจะแม่มาดิเหี้ยมาดิจะแม่ห้าวเหรอกูนักเลง
โดนกูไอ้เหี้ยไว้โดนกู
เอ
พอนี่ไงล่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ฆ่าก
อ
เฮ้ยกูติดเชื้อเรียบร้อย
ู
เฮ้ยไอ้เหี้ยผีนอนไอ้พีทผีนอนพีท
เฮ้ยชิบหายแล้วติดเชื้อ
อ่า
คอมยิงไอ้ต้าเลย
อ่
มานี่มานี่
ไม่มีมีมีใคร
า
มานี่มานี่
มียาใครมียาติดเชื้อ
จริงไอ้สัตว์
ไอ้พี่ไม่มียาอยู่ไอ้ฝั่งข้างบนน่ะ
มี ยาเม็ดสีเขียวคุณเอาปะ
ไม่มีกูไม่ได้เก็บไว้
อันนี้ต้องกินหลายเม็ดหน่อยสิบสองเจ็ด
มีใครมีใครเฮ้ยไม่ใช่แล้วเฮ้ย
มานี่มานี่มานี่มาใกล้นี่มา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 ส่งของให้
นี่ไม้เฉียดเสียงขึ้นเลย
เอา ตีทำไมล่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยติดเชื้อเหรอ
ติดเชื้อติดเชื้อเลย
ไม่ได้ตีตี
ไม่มีลูกธนูไว้มีลูกธนูมีมียายาพันแผล ขอผ้ามาผ้าพันแผลมาก่อนตกใจหมด
แผลไม่ใช้กันละ ผ้าแผลไม่ใช้กันละ
อีพีเงียบปากดิพี่
ลูกซองมาใช้แล้วมา ลูกซองมาใช้แล้วมาลูกซอง
พี่เงียบปากดิสัตว์ พูดเหี้ยกู โอ้ยโอ้ย
ผม
ใช้ปาระเบิดควันไอ้เหี้ย
แน่จ้า
ไปละจื้อ
ไปเราจะไปเมืองฮอกวอตส์
เรายังไม่จบ
ด่านมันยาวจังวะ
เอ้าผมยังไม่ได้ขึ้นเลย
จะปล่อยเอ้ากูก็ยังไม่ขึ้นเลยรอด้วย
จ้า
ขึ้นไปแล้ว
ไปแล้วจ้าทุกคน
ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยสองร้อย
เฮ้ยกูจะกัดมึงไอ้ยาดจะฆ่ามึงไอ้ยาดสังเลย
อ้าว
เฮ้ยกระสุนมา reloading
เปลี่ยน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 แป๊บเปลี่ยนแป๊บ
เฮ้ย
ใส่จุกก่อนใส่จุกก่อน
ใส่จุกใส่จุก
กดตีแล้วก็
อ้า
กดบีกดบีกดบีมันให้หาของว่ะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็จะกัดกูอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย อ่ะกูเอาด้วย
นี่ไปต้องจับไม่ใช่ไปติดเชื้อชัวร์เลย
เฮ้ยไอ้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 ใบจะตายไปเชื่อกูไอ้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 ใบเป็นไอ้เหี้ยใบเป็นเชื่อกู
เฮ้ยเฮ้ยตีกูไว้มึงตีกูเหรอมึงตีกูเหรอ
เราเช็คกูดิเช็คกูดิเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรไม่ตาย
เฮ้ยจริงว่ะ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 
แต่กูหน้ามืดเลยเหี้ย
ไปช่วยหน่อยไหม
ช่วยเหี้ยเลือดมึงเลือดโอ้ยพี่มึงตายแล้วมึงเข้าไปทำไมตรงนั้นน่ะ พี่มึงเห็นหน้าจอกูว่า กูมองแล้วไม่เห็นเลยเนี่ยหน้ากูมืดตึ๊บเลย ขอยาหน่อยครับ ขอยาหน่อยเหี้ยหน้ามืดตึ๊บเลย
ไม่มีครับ
โอเคครับผม
เฮ้ย
อะไรเงี้ยโง่ฟีขนาดอ่ะ
ยาติดเชื้อ
ตีแม่งทิ้งดิเหี้ย
แม่งดิ
โอ้ยเต็มกระบาลเลยเหี้ย ลงน้ำไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ย
นี่ไงตายไปหนึ่ง
ไอ้เหี้ยใครตายวะน่าไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแบบกระโดด
กูไม่กล้าไปเลยว่ะไอ้เหี้ยไปแล้วกูอ่ะ
เอาเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปกระโดดไว้แม่กระโดดไว้
ปั๊บอุ้ยรอ
โอ้ยเหี้ยไปโคตรเซียนไอ้สัตว์
ปั๊บเรียบร้อยอุ้ย
ไปไปดูกูไปไปดูกูไปไปดูกูไปดูกู
อันนี้โคตรไกลเลยเหี้ยเต้
เอาวะเอาวะ
เฮ้ยสวย ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยกูเหี้ยกู กูตายเพราะแบบกระโดดว่ะอาร์ตกูไม่ไหววะกูโดนไฟฟ้าช็อตตาย
กูกลับมาแล้วมึงตาย
ไหววะ
โดดนั่นแหละข้างหน้ามึงกลับไป
ปั๊บ
<laughs>
ไอ้สัส
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียมีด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 กูมีดเลย
เฮ้ยปืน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 
มีน้ำครัวมีน้ำครัวเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยปืนปืน
ไอ้อาร์ตของมึงเต็มอาร์ตของมึงเต็มเก็บไว้ได้อาร์ต ไปไปช่วยกันช่วยกัน
เก็บนี้ไว้ฮะกูยอมแพ้
ต้องตบตบอาร์ตตบตบแล้วกด V อาร์ตตบแล้วกด V
มีมีอาวุธตีไกลให้กูปะ
มึงมีแต่ปืนเหรอ
มีแต่ปืนเฮีย
เด้งอีกแล้ว
เฮ้ยกระสุนเพียบเลยตรงพื้นนะมึงเห็นมั้ยน่ะ
โอ้โหดูของไอ้เหี้ยพีทดิ
เด้งเดียว
เฮียเก้ามมเต็มเลยไอพีอาร์
พีไอสัตว์เหี้ยยัดตุ่มแม่งเหี้ย
กูกูกูใช้กระสุนเก้ามม
แม่งไม่คิดจะแบ่งเพื่อนเลยด้วยเหี้ย
เฮ้ยถ้าเกิดกูไปใกล้ๆกูตายปะ
เหมือนไอ้พีจะมั่วนะ
อุ้ย ไอ้เต้ตายไปแล้ว
เฮ้ย อุ้ย
Cross the beach ไปตาม
เฮ้ยเฮียกูโดนเด็กขายไอ้ไบไม่ไหววะ
เฮ้ยอ่ะเออ
ไอ้
เออ
เด็กมาจากไหน
เออ
โอ้ยกูโดนแกล้ง
ไปชิบหายแล้ว
อาร์ตโชคดีเพื่อน
เฮ้ยเด็กไอ้เด็กเหี้ย